ดีไซน์ทีวี
อยู่ทำไมอะลูก
แม่หนูรู้สึกว่าเหมือนมีใครเดินตามเรามาอยู่เลยค่ะ
ไหนอะไม่มีนี่ลูก ไม่เห็นมีใครเลยนี่ลูกไปไปดีกว่าไป ไม่มีใครหรอกคิดมากมั้ง
แม่
อะไรลูก
หนูรู้สึกเหมือนมีคนเดินตามเรามาจริงๆอะ
มีคนเดินตามเราเหรอ
หันไปดูสิ
จริงอะ เร็วเข้าบ้านเข้าบ้าน เร็วเร็วเข้าบ้าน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  ดีไซน์ไปไหนมานี่ ดีไซน์ น่ากลัว เหมือนผีเลยอะ หนูว่าเป็นผีหรือว่าคนอะ
หนูว่าผีแน่ๆเลยค่ะ
จริงเหรอ เฮ้ยแต่กลางวันแสกๆแดดร้อนๆนี้อาจจะไม่ใช่ผีก็ได้นะอาจจะเป็นคนหรือเปล่าแต่ทำไมนะ
ผีเขากลัวแสงแดดเหรอ
ใช่แดดร้อนๆผีน่าจะออกมาไม่ได้นะ แต่ถ้าเป็นคนทำไมน่ากลัวจังอะ เฮ้ยหรือว่าคนบ้า หรือว่าผีปอบหรือว่าคนโดนผีสิง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเขาตามเรามาไหมเนี่ย เปิดดูเหรอ จริงนะไม่กล้าเปิดได้เดี๋ยวก่อนเกิดเขาตามมาล่ะ โทรแจ้งตำรวจได้ไหมอะ
อุ๊ย
เฮ้ย ทำไงดี
เขาน่าจะเป็นคนบ้า
จริงเหรอ เปิดเลยเหรอเขาอาจจะมา ขอความช่วยเหลือเลยป่ะเฮ้ยเดี๋ยวสิ เปิดจริงเหรอ ไม่กล้าเปิด เปิดก็ได้ค่ะตามมาป้าดูดิ ไม่มี เฮ้ย เขาไม่ได้ตามเรามา เฮ้ยปลอดภัยปลอดภัยปิดก่อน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  ปลอดภัยเขาไม่ได้ตามเรามา เฮ้ยรอดละ เฮ้ยค่อยยังชั่วเนาะถ้าตามเรามาแย่เลยอ่ะ เฮ้ยร้อนก็ร้อนอุ้ยเมื่อกี้เราว่าเราไปซื้อขนมเสร็จแล้วว่าเรากลับไปทำอะไรนะลูกเอ้ยต้องไปเอาข้าวให้หมาไง เออไปปาร์ตี้กับโปเต้หิวข้าวแล้วเดี๋ยวดูก่อนไม่ตามมาแน่นะ ค่อยๆค่อยๆ หยุดก่อนดีไซน์หยุดก่อนโอ้ยเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยดีไซน์เขาตามมาไหมเมื่อกี้หนูเห็นเขาตามมาไหมลูก
เขาตามมาจริงๆค่ะแม่
เฮ้ยตามมาทำไมดีอะ เดี๋ยวหนูถอยเดี๋ยวแม่คอยดูไว้ค่อยๆถอยไปลูกถ้าแม่บอกวิ่งวิ่งเลยนะ
ค่ะ
ค่อยๆค่อยๆ
เหนื่อย โอ้ยตกใจหมดเลย สวยเหมือนกันนะเนี่ย
แม่หนูชนอะไรก็ไม่รู้ค่ะสลับที่กันไหมคะ
หนูมาอยู่ข้างหน้าลูกเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเขาจะมา เฮ้ย ดีไซน์แม่ชนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
หนึ่ง
เร็วเร็วเร็วหาที่ซ่อนดีกว่าเร็วไปหาที่ซ่อน
เฮ้ยทางนี้
ไปหาที่ซ่อนเร็วเร็วหาที่ซ่อนมาเร็ว
แม่เรามากันกี่คนคะ
ก็มากันสองคนไงลูกแม่กับหนู
ก็ลองนับเลยคะ
ทำไมนับเหรออ่ะแม่นับก่อนแกหนึ่ง
สอง
3
นับใหม่นับใหม่เดี๋ยวก่อนฟังดีๆหนึ่ง
สอง
3
ทำไมมีสามอะคะแม่ไหนเป็นเปลี่ยน
เอาฝั่งโน้นนับมั่ง
ฝั่งนู้น นับสิ
1
สอง
สาม
ทำไมมีสามอะ
มานี่มานี่มานี่หาที่ซ่อนดีกว่า ไม่ไหวแล้ว หลบตรงนี้ไหมไม่ไหวแล้วเนี่ย หลบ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 นั่งลงนั่งลงนั่งลง
ชิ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 แม่
อย่าดังอย่าดังอย่าดังเดี๋ยวเขาได้ยินอย่าดัง
แม่
อย่าดังแม่บอกว่าอย่าดังเดี๋ยวเขาได้ยิน
ก็แม่หันไปดูสิ แอบที่ไหนดิ
แอบหาแม่ว่าหาที่ซ่อนดีกว่าถ้าวิ่งหนีอย่างนี้นะไม่ไหวแน่เลย เฮ้ยนี่ไงเร็วลุกเข้าไปก่อนลุกเข้าไปก่อน เร็วเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย เฮ้ย
ใครตดเนี่ยเหม็นจังเลย
เหม็นมากเลยดีไซน์ขี้หรือเปล่าเนี่ย
โอ้ย สบายท้องหน่อยโอ้ อืมโอ้ โอ้
แม่ตดหรือเปล่าเนี่ย
หนูนั่นแหละขี้มันเนี่ยเหม็นมากเลย
ไม่ได้ขี้
ไม่ไหวแล้วไปดีกว่าไปขมคอบแล้วเนี่ย จะอ้วกแล้วเนี่ย ไปหาที่ซ่อนที่อื่นดีกว่าเร็ว เหนื่อยหมดแรงแล้วเนี่ยโอ๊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 ยเจ็บไหมลูก ขอโทษค่ะ นั่งดีๆ เหนื่อยร้อนก็ร้อน ไม่ไหวแล้วเนี่ย
ใช่
ทำไงดีอะ
ไม่รู้อ่ะดีไปห้างไหม
ไปไงอะ หรือว่าโทรหาพ่อไหม ทำไงดีอะ ไม่ไหวแล้วแม่ไม่ไหวแล้ววิ่งหนีอีกไม่ไหวแล้วตายแน่เลย
ใช่
ถ้าวิ่งอีกนะตายแน่ๆเลย
แม่ มือใคร
อ้าวมันเปิดไม่ได้
โอ๊ย ไม่ได้จะทำอะไร ไม่ใช่ผี
เฮ้ย
อ้าว ผีบ้าใช่ไหม
เดี๋ยวทำไมผมยุ่งงั้นน่ะ
ก็ยังไม่ได้สระผมยังไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ยตื่นมาก็ลุกมาเลยเนี่ย
อ้าว
เฮ้ย
ไม่ใช่ผีบ้าไว้เนี่ย
เดี๋ยวแล้วไม่ตาดำงั้นน่ะ
เมื่อคืนน่ะไม่ได้นอน เพิ่งขนของง่วงมากเลย
เดี๋ยวยังไม่เคลียร์แล้วเดินตามเรามาทำไมอ่ะ
จะถามไงว่ามีร้านข้าวแถวนี้ไหมหิวไปซื้อข้าว
อ๋อจะถามว่าร้านข้าวอยู่ไหนแล้วล็อกประตูทำไมเนี่ยแล้วทำไมมันเปิดไม่ได้เนี่ย
ไม่ได้ล็อก
ก็มันเปิดไม่ได้
ลองดึงก่อนดึง
ดึง มันดึงไม่ได้
เอา
ก็เนี่ยมันล็อกกันเนี่ยเห็นไหม
เอาแล้วตัวเองไปล็อกทำไมล่ะ โอ้ดึงได้จริงด้วย
ดึงเข้ามาสิ
ดึงเข้ามาเหรอ ก็คิดว่าดันออก
โอ้ประตูบ้านตัวเองแท้ๆ
ออกไปดิแม่
เดี๋ยวอันนี้ตามมาจะถามว่าร้านข้าวตรงไหนแค่นั้นเองเหรอ
โอ้จะไปซื้อข้าว
แล้วตามอยู่ไหน
แล้วจะวิ่งทำไมนักหนาเนี่ยทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก
ก็จะเรียกแล้วไม่มีแรงไงไม่ได้กินข้าว
ดีไซน์บอกเอาไปสิร้านข้าวตรงไหน แค่นั้นแหละร้านข้าวอยู่ขวามือไปลูก
ไป เร็ววิ่งไป
ถามอะไรก็ไม่ได้เรื่องได้ราวโทรสั่งแก๊ปเอาดีกว่า เป็นบ้าทั้งบ้านเลยคนบ้านนี้เนี่ย
ดีไซน์ทีวี
ปาดีไซน์ถึงบ้านพี่เกลแล้วค่ะ ดูสิเฮ้ยนั่นไงพี่เกลอยู่หน้าบ้านพอดีเลย พี่เกล ว้าว
พี่เกลซื้อสกูตเตอร์ใหม่เหรอ ใช่ พี่เพิ่งซื้อเลยมันเพิ่งมาส่งวันนี้ ว้าวเท่มากเลย อยากได้ใช่ไหมล่ะ ใช่หนูขอลองเล่นหน่อยได้ไหมพี่เกลได้เอาไปเลย ขี่เบาๆนะดีไซน์มันเพิ่งมาใหม่พ่อพี่บอกว่าถ้าขี่เร็วแล้วมันจะแตกมันจะพังมันจะเสียเลย โอเค อย่าซิ่งนะดีไซน์อย่าซิ่งดีไซน์รอแป๊บนึงเดี๋ยวพี่เล่นเซิร์ฟไป
ทรายเล่นของพี่เกลลี่ดีๆนะลูกเล่นระวังระวังนะแล้วอย่าไปเล่นกันไกลล่ะ
รอด้วย ว้าวมากันเลย ว้าว อย่าซิ่งดีไซน์สนุกมากเลยดีไซน์อย่าซิ่งเดี๋ยวล้ม ดีไซน์อย่าซิ่งเดี๋ยวล้มว้าว ดีไซน์เล่นดีๆเดี๋ยวล้มนะโอ้ยไม่ล้มหรอก ระวังดีไซน์ระวังเดี๋ยวชนรถนะ ดีไซน์เป็นอะไรไหม โอ้เจ็บพี่บอกแล้วไงว่าอย่าซิ่งมันเลวสกูตเตอร์พี่อะ เป็นแผลเลยแล้วจะกลับบ้านยังไงเนี่ย พี่หนูขอโทษนะหนูทำสกูตเตอร์พี่ล้มไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปดูก่อนว่ามันเป็นไงบ้าง โอ้โห ถลอกเลยดีไซน์โหเพิ่งซื้อมาใหม่ด้วย ถลอกจริงๆด้วยพี่หนูขอโทษนะหนูไม่น่ายืมของพี่มาเล่นเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูเรียกแม่ก่อนนะพี่เดี๋ยวหนูขอให้แม่ซื้อใช้พี่ก็ได้ไม่เป็นไรหรอกมันแค่ถลอกนิดเดียวแค่เอาน้ำเช็ดก็หายแล้ว
อ้าวดีไซน์เกลลี่เป็นอะไรกันลูก
พอดีว่าดีไซน์เขาขี่สกูตเตอร์ค่ะแล้วก็ล้มไม่ทันระวัง
ฮะ ดีไซน์ขี่สกูตเตอร์พี่มาล้มเหรอลูก อุ้ยทำไมไม่เล่นไม่ระวังเลยไหนพี่เกลดูซิแม่กุ้งดูซิ
มันถลอกตรงนี้นิดหน่อยค่ะ
พังไหม ถลอกเฉยๆใช่ไหมไม่พังใช่ไหมยังเล่นได้อยู่ไหม
เล่นได้ค่ะเล่นได้
ไหนพี่ลองซิพี่ลองซิมันเล่นได้อยู่ไหมอะ โอเค แล้วดีไซน์ล่ะเป็นอะไรไหมคะเจ็บตรงไหนไหมลูก
ไม่เป็นอะไรดีไซน์บอกว่าเจ็บหัวกับหัวเข่าค่ะ
ไหนดูซิ เจ็บหัวเข่าเหรอหัวเข่าถลอกไหม โอเคไม่เป็นไรใช่ไหมคะ โอเคคนก็ไม่เป็นไรไม่เจ็บไม่อะไรสกูตเตอร์ก็ไม่ได้พังไม่ได้อะไรเนาะ ถลอกเยอะไหมพี่
ไม่ค่อยค่ะ
ถ้าถลอกเยอะแม่กุ้งซื้อคืนให้ก็ได้นะ
ไม่เป็นไรเพราะว่าอันเนี้ยมันล้างน้ำมันก็หายแล้ว
โอเคคนก็ไม่เป็นไรสกูตเตอร์ก็ไม่เป็นไรเนี่ยดีไซน์จำไว้นะแม่จะบอกทีเนี้ยถ้ายืมของของคนอื่นมาเล่นนะเราต้องเล่นอย่างระวังรู้ไหมคะ เล่นของเขาดีๆเล่นระวังอย่าทำของเขาพังทำแบบนี้ไม่ได้นะรู้ไหมลูก ดีนะเนี่ยที่สกูตเตอร์พี่ไม่พังอ่ะใช่ไหม
ใช่
ถ้าไม่งั้นแม่ได้เสียเงินซื้อคืนพี่แล้วนะเนี่ยน้องๆที่ดูอยู่นะคะถ้าเรายืมของเล่นของเพื่อนหรือว่ายืมของของคนอื่นมาใช้เนี่ยก็ต้องดูแลของเขาให้ดีๆนะคะอย่าทำของเขาพังนะอย่าทำแบบดีไซน์ในคลิปนี้เด็ดขาดเลยนะคะทุกคนไป คลิปนี้นะก็เป็นเพียงการแสดงเท่านั้นนะคะทุกคนไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใดนะคะ <laughs> ใช่
ใช่เนี่ยมันไม่ถลอกเลยทุกคน
อะ
มันเป็นแค่ฝุ่นติดนะคะ
ใช่จริงๆมันอาจจะถลอกอยู่แล้วด้วยใช่ไหมเพราะว่าเราเล่นกันมานานแล้วเนาะไป โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ